สบ,สบ,สบายดีสบายดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกผู้ทุกคนทีเข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องนกน้อยบ้านนาสินเก่าสินเคยเนาะทุกคนเนาะคลิปน,นี้ก็เป็นคลิปที่บ้าคำน้อยจะกับป้าเป็นบ่ไปป้าไปเบืง้งแส่แหวมูไปเบิ้งใส่แฮวมูแล้วฮับไวฮับนั่นน่ะฮับไวเลยสุปยาดูซุปยาเราฮับไว้เดอ ก่อนอเมื่อต้องฮับไวบัดก่อนเมื่อแล้วก็ฮับไว้เอบอบัดมาเถอนหน้าแล้วก็เอามาโ่มอีกข้างหน,น้าก็มาห่ออนานมหนี้เอเฮาป้าไว้ลอยยันบัดมือคํำม,มีเมวมีเมียงนะเมวมานอนใช่ม,มันกระเพื่อนของเฮา <c oughs> เพื่อนไรเนี่ยอีไเข้าไปมือมือเสานี้เลยว่าไปมือช่วยไปมือช่วยช่วยจุดแรงเลยไออย่างยินดีอืม ทำนี่นู้บ่ยินแล้วดฮอนเป็นเอิรนบ้องเมื่อกี้นี้ว่าอีเม่ไปเอาเขาห่อเอาเขาไปอไปป้าแล้ว <c oughs> ไปอันเอาเขาซ่า,านเด้เขาสุกได้เนาะเเอออาาขาสุกแล้วแม่เขาสุกก็บ้าแล้วเอาเลยโอ้ไปกินมือสวย<อ>มือแรงเาขาซ่า,าน,าาานไปใช้ยูฟูไปประตูเขาสุกมียันบูด๊ด บอเอาไปเอาจะกินมือช่วยนี่นะเอออเาไปมือช่วยกินน้ำกลางนี่เนี่ยโวไปกินน้ำเข้าวบอกเอาทีห้องที่เอาข้าวสุกหันให้หน่อยนึงเอาไปกินเอาจะอิ่มคาบนึงเอาข้าวชานได้หรอคะเออข้าวชานก็เอาแล้วก็ปุ้นเนี่ยเออแด้วน้ำเต้าเจ้าวเนื้อหอก็บ่คักงเลยเป็นอีบมาเลยเต้าเจ้านี่เฮาก็บ่ลานล้วอันเฮา บ่เอาไล่เลยเนาะข้อซัดนะเนาะเอาไล่แล้วมันอันอีไปอยู่ป่าโดนนะเนาะเอาไล่มันคืนผู้อัำนี้แหละคืนผู้มันเมื่อยเอาห้วน้อยมันจังมาไวัยเด่นเนอืะยังคึ้นผู้ยังไวัยอันไล่คิดช่ำนี้หละอู้คืนผู้มาไล่แล้วเมื่อยอืตายแหละเอากระชุกได้เอากระชากเด้เอาชีนได้ ซีนก็ยังแต่ชิ้นเน่าเนี่ยเอ็งขายเลยดิเอาตัวซีนเน่าฮั่นกะได้เนี่ยอือเอาตัวซีนเน่าฮั่นตัวเอ็งขายได้เงินอะไรดิไปเลยกันไปหอดฮั่นกัเชื่อเอาโทรศัพท์เงินเงินโบ้คืออะไรศัพท์น่ะแล้วฮั่นยะฮั่นเอาไว้เด้อเงินน่ะเบิ้งไปใช้แล้วนถุงใส่ Move van này hạc anh cần, ao out tuy nhanh tuy hết sưu là sap noi hoa bào hoa hoa hết hoa là sập hoa hoa bao, hoa hoa ao, ao hồi là sập nhảy là mình hoa vào hoa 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 bò, ao hoa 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 nè cái bao ngân ai nằm cái hai nọ nè mình bò nhầy à thôi là sắp nói xem nè mình post chẳng tag xem nè mà tag off off bận khay bầu lùi bận kiêng bận khét luôn luôn mi ngân đấy nè lại tiếp cái nọ bưng nè sen chip sen, hoặc sen, chim chip, hà gọi xanh xanh hả sen, á, mày chung vậy ừ. chung mày chung mày chung mày chị mày nha, mày chị mày khăn, lão, cô hồ là nè, lão ừ, บโบให้ซื้อแล้วคันเมาเขากลักเงินอีกเออเมาเนี่ยเขากลักอีกอือเาก็ลักอีกเมาก็เฮ็ดเงินเฮียแห้งบได้หทรศัพท์เลยแห้งแห้งเลยอ้ไปป่าเมื่อยอือบบมีแห้งอือสิ้นหมู่ก็ยักไข่ดีก็เฮ็ดให้มันอันเอฟืนฮันมาดังไฟแลวกปาดเฮ็ดต้นน้อยซ้ำนี้ก็ได้ซ้ำนี้แล้วก็ยางให้มันงาม มันงามล่ะกันคันเน่าแล้วมันขายบ่ได้เน่าน่ะอันไปบินี่แล้ก็ได้ถึกและอือคันถึกแล้วเฮ็ดงามๆเด้อคันเฮ็ดเน่าลมันขายบ่ได้อายบ่ได้เออเฮ็ดงามๆมาแล้วอีหาไปายายเงินคันว่าเงินอค่ารัพ์แล้วก็สิหาไปซื้อก็ซื้ออยู่บันลายพุ่นก็ได้อืันลายเด้ซื้ออยู่ได้บขอแต่เงินเฮาฮอเอันตก็ไ ไปไปเอาเขาอีห้าอันไม่เ้ามีควัดเส้าเอาอันเส้าหุงยางฮะเด้อเขาสั้นนะมีมีอันเส้าบอกมีอันเส้าเขาสั้นบอกบ่มีเส้าหุงยางเอาโนซชนะโน่ใช่เอาหุงยางอื้อหุงยางนะก้นเอาโอเคนะทุกคนเดี๋ยวสนุกจะไปเอาเขาให้เบ้าคำน้อยก่อน អូប៊ុនរត់ប៊ុនងសងងងសងណាប៊ុនរត់ដែរងងហេតហឺតក៏ដែរប៊ុនរត់យ៉ាងប៊ុនងសងទេបក់កំណ້ອຍហັບហាអឺ คับไว้เอาหัดไว้ฮะหนนึงหัดถ้อหัดไว้นั่นเมียนฮะกระป๋องอันนี้ก็กินแล้วโบเมียนเนาะโอ้เปล่าคำน้อยนี่กินแล้วโบเมียนเลยออกไปนอกแต่ละเฮื่อนเร็วกินอันห้ามกินเหล้าห้ามกินเหล้าละ ตนนกกระบ้าพูน้ำมาคันกินแล้วลบกรได้โทรศัพท์ื้นกับกินน้ำบ้านเนี่นี่เขาแปลงค่ะน้องน้องน้องตโตเจ้าฮนะคงสติ๊กของซา,าติกนั้นค้าวเหยเอามาใช่เขาใช้นบานเนี่ยเออตะต้นศาสเตอร์ซินหมูมาสำหรัซินหมูน่า <c oughs> บ้าจนจุนาโลกเบิด Ê, nhìn bụi nung súng hư Nung súng đâu? Chắc nói xong piu rồi đấy nọ Bụi nung súng Ok, <laughs> để xa nốt Được bụi nọt bây giờ không Để xa nốt bây ao, kháu không bao không nói con, Lông mưa khơn nha này cả luôn oh, oh. <laughs> con luôn luôn bơi, đây bún lót nhưng nung ha nung đây đâu ลงส u ố ได้เลยเอลง x ้้ลูกลุกลง x n g อลูกชายอีไปป้าแล้วตักข้าวฮะลูกเดะข้าวสั้นฮั้นให้อันฮะแม่หลัห่อฮั้เอ้าซห่งยางฮั้นตักสซ่หุ่งยางนั้นฮะลูก เพิ่มาสร้างแม่เห็นไหมแม่ลูกเพ่ป,ป้าละเด้อเพิ่อันต้มมี่กินจ้ะบอกแม่เห็นว่าแม่ฮะต้วมวันนี้มันจงแซ่บเอ๊ะห่วงยางก็มีแต่หวงน้อยเนาะตักเค่นี้น้อยยามันเอาไปหลายแล้วยุด,ดนุนเนาะ

มาแล้วแกมาแล้วมันยิ่โดนให้มันมาหาห้องวไไ้เด้เอาเอันเอาข้อสุกสันน้ให้ลูกเด้อเอาเอามัดไปไล่แล้วมันอไปยูป้าหุ่นโดนมันอปบอกมาหาเราจากเพื่อ nhìn nhà súp tiếp ừ, tục tù khán ác này khắp nói khắp nói mạo khó nằm mê vậy bán phán có thuốc thơm hà lục được เขาหาะนำให้ลูกได้มาแล้วเห็นบอกความแม่เป <an> ็นห <an> ่วงแม่ก็เหาะเขาสุก้งเขาสั่นแม่ก็ตักห้งแม่แหนตักหาะก่อ แม่ยานลูกบได้กินเขาแม่เขาฮะเขาแดงได้ของกินมาแล้วก็เอามาฟัากแม่เอามาตอนแม่คือเกา้าคือเกา้าคือได้มันมากก็เอามาให้แม่ได้ชิ้นหมูมากาอะไข่แด้แล้วก็แบงให้แม่กินแดอันอันเสียอยู่เป่าหน้าเอามาแบงให้แม่ได้แม่เอาห้แม่นี้กินแดงแม่ไปจกเอาเอามาเลยไปคำน้อยนี่ไปเอามาให้แม่ไปไป แต่แล้วมันกินกูเด้มันไปป่าหุ่นล้เหมือนอบูดอันนี้ฮากินหลายคนส่งบุญรล้ก็ได้ด<ป>ีอันก็มาส่งบุญรล้อนให้สติกนีดีสติกคู่อย่าซุบมาบ่นนะ <t ick le> อเอาแนี้ค่ะแม่สซนี้ไปค่ะแม่เอายิบใส่ไว้ฮคะแม่เลยเอาไป <t ick le> เอาอาอนี่เเอาอกไว้นี่มมค่ะแม่ก็ได้ กินย่างเป็นแม่ลุกเอามเอาอันนี้ลุกกินไปกินไม่ช่วยแล้วเป็นนี่บอกเอาไปนี่น่อเอาเอาไปฮอกสะอ้างงันไปข้าแม่ไปขนาดต์สะอ้างงันไปข้าแม่เดย์แม่เอาเป้งนัวแม่เอาเป้งนัวกับเกลือเลยเป้งนัวกับเกลือหอมแคมเอาอัน อันนี้ไปฮอกไว้แล้วก็ไปฮอกเอาไปหอกเอาเองดื้อ โอ้โหๆๆๆๆฮะอย่าตักไปดิเออเอาอันนี้ล่ะติอันนี้นี่ <önemli> <li> <slye molen> <ok>, <invention> อร่อยมากเอาลุตุ๊กตโอ้เองกใะจาอชินดีปะเนี่ยอันบเป็นทักแม่แล้วอชินดีปุ๊ปะเนี่เกลือไปหน่อยเอาใส่นี่ไหมเธอใส่ตะกองนี่ฮะเดี๋ยวเอาผักหอมผักแฮมด้วย mặc hết béo áo bớt. Bọc chưa đi chứ. Chị xem cái lộc bưng chưa. Chưa. Vậy thì mình lên nó cứ ở tí hôi đều hết nè. phát thứ này khổ nó nè เม่กาแฟนงนงกาแฟเดนองมัดมัดเด้อแม่กาแฟขบ้งอะไนะแม่ อ่ะแล้วเอาเป็นพวกใหญ่เลยเออนพวใหญ่เลยกันว่ามันหนักจะฮอกจะกองนี้หนักคุณชู้ไ่ร่อนน้องทางคุณจะมีเอาไปเลยเออเอาไปหมดเนาะเออเอาไปเหมดเอาไปหมดเบิ่งตูมูทึกก็แล้ปัดปัดเอาเกลือหูแม่เฮ่อเมนเชฟอุตกำนันมาเฮ่อปัดปัดปัดแบบนี้อันน้อยแบบนี้ ต้นนอยเด้อต้อนสำนีก็ได้ต้นสำนีเอาคัาานคันเกลือแล้วก็เอาอยางไฟน,นั้นเอาฟืนแบบนั้นเอาฟืนดีงาอดำดีงางเลยคันเอาลั่วแล้วมันไหมมันดำ,ดำม,มันดำแล้วเขามาขายจะบได้คายดีดำนี่มันเนองอคือหันเขาไปมาเตนนานิันี่นาหมดโอ้โฮอแตะกั่งามันยาดนะจ๊ะ

Nhai quá? Nhai quá? Nhai nó Nhai quá? Nhai nè Nhai quá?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  là quá? Nhai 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 quá? แม่มดแล้วมาเพ้นนี่เนี่ยมดแล้วแม่กูเปมนแม่เอื้อยชอบเกิดลูกเกิดแม่แม่กับแม่แม่ท่เทกอปัดพุ่นอันนี้แม่ที่เท้อันนี้เลื้อยนกแม่ ไรมันเลยเร็วจะไปเอานี่นะเออใส่มาเฮ็ดจ้ะเก็บเอาอยู่เฮือนพ่อแม่ของสนุกมาเนาะมาก็มันก็เพราะว่าคือว่าเนาะมันหลายคนกินหั่นน่ะพอดียังอยู่หันตาได้ใส่คุณราคาคนแบ่งมื้อเช้านี้ินหมดเลย กินเห็ดเก่งขนาดเนาะในอันนี้เลยมีมีเอาจูเฮือนอันมีเทาเห็ดเด้อเอาเราจงไว้ให้เรากินแด่คำน้อยเอาแด่เด้อยูนี่ก็มีนี่เออยูนี่ก็เอาให้ลูกนะในวัาบุมีมีอยู่ฮันเน่เขาเอาโชโ์ถเบิ้งดู คนอยู่หันมีก็เอาเอาเลยน้องให้ซินเอาม่างมาเข้าเมตโตขอดูนะเอาเอาช่องอันเลยนี่ฮะอันนี้ให้ลูกเอาไปกินป้าเนาะรอป้านั่นเลยเออลูกน้องอีเอาม่างมาหห้เด้อเอาบั๊อืม เทุกอนว้นวาทุกอืมนะเขาเบิดแล้วเอาซินมู่มาเด้อเ, <c oughs> เขาเบิดแล้วเอาซินมู่มา กะไฟเออไฟสูบอยาสูบเบิ่งชอกเอาอือได้เครื่องเต็มเปเลยเนาะเต็มเปเกาเอเอากระเป๋าเงินคือบ่เอาเมียนเออเมียนไว้อย่าเฮ็ดเฮียเด้อเฮ็ดเฮียเงินก็เสียนําก เฮียเราบ่มีโทรศัพท์ครับเออเฮียก็บ่ได้โทรศัพท์หรือและเนก็มาใจเดๆๆซะเปเปน้อยๆนี่ก็ยังซะเบิดเนาะอือเปน้อยก็ใส่มัด คันได้มู่ร้อนปาดแล้วเอาเกลือหั่นโอ๊บหน่อยนึงแล้วก็เอายางเด้ออือเอาคุนคุนคุนแล้วก็คุนเอาอันเอาบ่ตองหั่นตัดมาวางไว้แล้วก็ปาดีหั่นวางไว้บตองแล้วก็เอาเกลือซาวๆๆแล้วก็เอามาใส่หิงยางยางแล้วก็ยางอยู่ปะวยนํานอืออ้าบ่ไปเฮือ Bobai sụp dạ nico sụp nha sụp ừ sụp nha sụp là, sụp nha sụp nha đi nha sụp này thì nha sụp nha mưa nha nhám, ốc sụp nha nọ nha sụp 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 nha súp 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 เออเออลําเพลงเออแล้วก uh, ็ได้ขย่นและอีกป๊าดได้ย่นอีกต้มคิดบ่าวคําน้อยบ่ธรรมดาด้ทุกคนเอเด้อเอมันมั่นเด้อความคิดองบ่าวคน้อยบ่ธรรมดาด้ทุกคนได้โทรศัพท์แล้วเิ่นสิซื้อเอายอีกตึม ้าวนาทีสุดก็บ้าคำน้อยก็ออกไปแล้วทุกคนเอ้ยมันมันเด้อคำน้อยเด้อมันได้ดังความพัฒนาของเจ้าเด้อคำน้อยมันได้โทรศัพท์ทั้งได้ซีนงามๆม,มาไายก็จะได้โทรศัพท์แล้วนะเอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็เนาะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอเก้าคำว่าสบายดี